สวัสดีครับ วันนี้กลับมาพบกันกับผมซันนี่นะครับ วันพฤหัสบดีที่ 23 กันยายนครับ ฟุตบอลในค่ำคืนนี้นะครับ หลักๆ ก็จะมีทั้งเกมกัลโช่อิตาลีแล้วก็ลาลิกาสเปนนะครับที่มาเตะกันนะครับ ผมจะเลือกมา 1 คู่เป็นบอลอิตาลีนะครับ เกมระหว่างโตริโนพบกับ ลาซิโอนะครับ เดี๋ยวจะ มาวิเคราะห์วิจารณ์คู่นี้กันนะครับ แต่ว่าก่อนอื่นสำหรับใครที่อยากติดตามคลิปจะทราบผมเพิ่มเติมนะครับ ก็เน้นย้ำช่องทางตรงนี้เหมือนเช่นเคยนะฮะ add ไลน์เข้ามาครับที่ @88sunny ครับพิมพ์ 88 sunny แล้วใส่แอดนำหน้านะครับ พอ add มาแล้วสมัครกับเว็บ mm88 new นะครับ ขั้นตอนง่ายตรงนี้นะครับ คุณจะ ได้ทั้งตัวเบอร์ตองและตัวอื่นที่ผมชอบคัดแจกเป็นแนวทางประกอบการตัดใจทุกวันนะครับ คุณได้ทีเด็ดของผมเพิ่มเติมทุกวัน นะ หลักๆก็ตัว VIP ตัวเบอร์ตองนี่แหละนะครับ แล้วก็นอกจากนั้นนะคุณจะได้เว็บดีๆใช้งานด้วยนะครับ ที่นี่เป็นเว็บที่ปลอดภัย 100% เลยนะครับ ผมแนะนำเลยครับที่ mm88 new นะฮะเป็นเว็บที่ครบเครื่องนะครับ คุณเล่นทุกอย่างได้ที่นี่แล้วก็ ปลอดภัยนะครับ ระบบดีฝากถอนทำได้ตลอด 24 ชั่วโมงนะฮะ add ไลน์เข้ามานะครับ ย้ำอีกทีนะครับ @88sunny นะครับ เราสมัครกับเว็บนะครับ วันนี้ครับไปกันที่ เกมระหว่างโตริโนกับลาซิโอนะครับ สองทีมนี้เนี่ยเตะไปแล้ว 4 นัด ผลงานกำลังอยู่ในช่วงสวนทางกันเลยนะครับ โตริโนเนี่ย แพ้ 2 เกมแรกแต่ว่ามาชนะได้ 2 เกมล่าสุดนะครับ ส่วนลาซิโอชนะ 2 เกมแรกครับ เปิดตัวหรูเลยแต่ว่า 2 เกมล่าสุดนี่คือ มีแพ้แล้วก็เสมอนะครับ เกมที่แล้วได้แค่เสมอกายารี่ 2-2 ถือว่าเป็นผลงานที่น่าผิดหวัง ทีมของมาริโอซารีชักเล่นไปเล่นมาชักอาการไม่ดี แล้วก็ คือเกมเนี้ยมันเป็นเกมกลางสัปดาห์ใช่ไหมแล้วสิ่งที่รออยู่ของลาซิโออ่ะ คืออะไรผมจะเล่าให้ฟัง เดี๋ยวสุดสัปดาห์นี้ครับเจอโรม่าเป็นเกมดาร์บี้แมตช์กรุงโรม แล้วก็ วันพฤหัสหน้านะครับ ก็คือกลางสัปดาห์หน้า เจอกับโลโคโมทีฟมอสโกในยูโรปาลีกนัดแรกพวกเขาแพ้มาด้วย ฉะนั้นเนี่ย เกมนี้ผมดูแล้วอาจจะต้องมีการคำนึงถึงเรื่องความสดความฟิตของนักเตะนะครับ อาจจะมีสำรองลงมาแซมบ้างอย่างดานิโลคาตาลดี้ มัตเตียซักคานยี่ นะครับ พวกปาตริชหรือว่าสเตฟานราดู เวดัตมูริกี้อะไรพวกนี้นะครับ ก็อาจจะมี ลงมานะครับ โตริโน่กำลังเล่นดีกำลังคึกเลยนะครับ แม้ว่าอันเดรียเบลอตติจะเจ็บอยู่แต่ว่า ข้างหน้ามีทีเด็ดจากอันโตนิโอซานาเบรียนะครับ ผมว่ากับ rate ที่เอาลาโซมาต่อ 0.25 ผมว่าโตริโน่ไม่เสียเปรียบครับ คู่นี้ชอบโตริโน่ครับ เชื่อว่าฟอร์มกำลังมาด้วยแล้วก็เล่นในบ้าน เชื่อว่าเกมนี้ไม่น่าแพ้ ลาโซเนี่ยต้องอย่างที่บอกนะต้องน่าจะมีการต้องหมุนทีมนิดนึงนะฮะ ในเกมนี้นะครับวันนี้ฝากไว้หนึ่งตัวครับสำหรับ โตริโน่นะครับ ฟุตบอลกัลโช่เซเรียอาอิตาลีขอให้โชคดีทุกท่านครับ สวัสดีครับ